สวัสดีครับ คลิปทดลอง test การ์ดจอ NVIDIA QUADRO K2200 นะครับ เป็น test งานให้ลูกค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งตัวนี้มานะครับ ท่านใดสนใจตัว K2200 ก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะฮะ ตัวนี้มี 3 พอร์ตนะฮะ ออกได้ 3 จอนะครับ เดี๋ยวจะทดลองตัวช่อง VGA ก่อนเป็น ช่องแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าแล้วก็ลิงก์ร้านค้าเอาไว้ใต้คำอธิบายนะครับ จะเป็นสินค้าการ์ดจอหลายๆตัวเลยครับอ่ะโอเค ช่อง VGA ผ่านนะครับ ต่อไปนะฮะ ตัวนี้จะมี VGA 1 ตัวเอ้ย1ช่องนะฮะ แล้วก็ DisplayPort 2 ช่องนะครับ ต่อไป เป็นช่อง DisplayPort ช่องที่ 1 นะครับ ออกได้ 3 จอนะครับผม ก็ ผมจะแปะลิงก์ การ์ดจอรุ่นอื่นๆ เอาไว้ด้วยนะเผื่อ เป็นตัวเลือกนะครับอ่ะช่องที่ 2 ผ่านนะครับ สุดท้ายนะฮะ DisplayPort ช่องที่ 2 หรือว่าช่องที่ 3 ของการ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็จะ test ส่งเอ้ย test ก่อนส่งทุกตัวนะครับ ก็จะการันตีได้ว่า ลูกค้าทุกๆท่านจะได้รับสินค้าที่ ใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ไม่มีปัญหา นะครับผม ห้องที่ 3ป้าบเข้าให้ติดเรียบร้อยครับผมก็ ตัดจบไปเลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปฝากติดตามร้านค้าไปฝากกดเข้าไปดูร้านไอ้สินค้าได้นะคะก็เป็นลิงก์สินค้าที่กดปุ๊บสั่งซื้อได้ปั๊บเลยนะครับผมก็ กราบขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ